กล่าวหาในหลวงว่าการจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ คือการนำทรัพย์สินของแผ่นดินมาเป็นของพระองค์เองเนี่ย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับทรงนะมีการเสียภาษีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
เป็นเรื่องที่ไม่จริง
การอธิบายคราวนี้การเห็นหลักฐานคราวนี้คงชัดเจนมากขึ้น ว่าการเสียภาษีของพระมหากษัตริย์นั้นไม่ใช่เรื่องพูดลอยๆนะครับเป็นการกล่าวหาแต่คราวนี้มีหลักฐานยกตัวอย่างเช่นธนาคารไทยพาณิชย์ยกตัวอย่างเช่น SCG ปูนซีเมนต์ไทยเป็นต้นก็เสียภาษีตามปกตินะครับไม่ได้มีการเสียภาษีในกรณีพิเศษแต่อย่างใด นะครับผมต้องเรียนหุ้นส่วนนะฮะทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลที่เกิดขึ้นบนสื่อออนไลน์โดยเฉพาะ YouTube และ Facebook นะครับสิ่งเหล่านี้เรียกว่าข่าวปลอมนะครับการเอาชนะข่าวปลอมก็คือต้องนำข่าวจริงมานำเสนอหลักที่สำคัญในการนำเสนอคือพึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงหนีไม่พ้น นะครับเรื่องของคำวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในทางเนกาทีฟหรือทางลบนะมีการใส่ร้ายป้ายสีดูหมิ่นเหยียดหยามว่าพระมหากษัตริย์ไม่เสียภาษีนะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์นะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
กับพระมหากษัตริย์ที่ยอมให้รัฐจัดเก็บภาษีพระองค์เองจากพระราชปณิธานของรัชกาลที่ 6 ที่สืบสานต่อยอดโดยรัชกาลที่ 10 เรื่องนี้นะครับมันเกิดมาจากมีคนพยายามตั้งแง่กล่าวหาว่าการจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนี่ยจากเดิมที่อยู่ในความดูแลของกระทรวงการคลังมาเป็นในพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นการนำทรัพย์สินของแผ่นดินมาเป็นของพระองค์เองซึ่งเป็นการบิดเบือนข้อมูลจากความเป็นจริงไปมากๆนะครับซึ่งถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับผมอยากจะเล่าย้อนไปตั้งแต่นู้นเลยครับปีพ.ศ. 2435 ไล่เรียงไทม์ไลน์มาให้ฟังแล้วทุกคนจะทราบครับว่า ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงแล้วทำไมปัจจุบันถึงต้องเป็นอย่างนี้ คือในตอนนั้นนะครับสยามมีการปฏิรูประบบการคลังของแผ่นดินให้ทันสมัยเพราะว่ามีโครงการใหญ่ในช่วงปฏิรูปประเทศในสมัยในหลวงรัชกาลที่5นะครับนั่นก็คือโครงการทางรถไฟสายเหนือและสายอีสานซึ่งโครงการนี้ต้องใช้เงินทุนเป็นจำนวนมากแล้วก็จำเป็นต้องกู้เงินจากตลาดตราสารหนี้ในยุโรปนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยสยามก็เลยต้องจัดการบริหารระบบการคลังให้โปร่งใสให้ได้ให้สามารถตรวจสอบได้เพื่อจะได้สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุน การปฏิรูปในครั้งนั้นนะครับทำให้การใช้จ่ายส่วนพระองค์กับการจ่ายเงินแผ่นดินเนี่ยแยกออกจากกันมันจะได้แยกออกไงครับว่าส่วนนี้นะครับไว้ให้พระมหากษัตริย์ใช้อีกส่วนหนึ่งเอาไว้บริหารประเทศนะอะไรแบบนี้นะครับ แล้วพอในหลวงรัชกาลที่6ท่านขึ้นครองราชย์ได้แค่ปีเดียวเนี่ยท่านก็ทรงมีพระราชหัตถเลขาให้เจ้าพระยายมราชจัดเก็บภาษีที่ดินและโรงร้านจากพระมหากษัตริย์ตั้งแต่ตอนปีพ.ศ.
2455 เป็นต้นมานะครับเพราะว่าพระองค์ทรงเห็นว่าควรที่จะมีการจัดเก็บภาษีกับคนทุกคนอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันเรียกได้ว่ารัชกาลที่ 6 เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของโลกเลยนะครับที่เรียกร้องให้รัฐจัดเก็บภาษีพระองค์เองอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกับคนทั่วๆไปซึ่งถ้าไปดูในข้อความจากพระราชหัตถเลขาของพระองค์ถึงเจ้าพระยายมราชที่ตอนนั้นเป็นเสนาบดีกระทรวงนครบาลนะครับจะรู้เลยว่ารัชกาลที่ 6 ท่านทรงทำเพื่อชาติบ้านเมืองขนาดไหนข้อความจากหนังสือเลขที่ 3/49 ลงวันที่ 15 เมษายน รศ. 131 นะครับมีใจความว่าฉันก็ถือว่าฉันเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งมีทรัพย์สมบัติของฉันที่มีอยู่ก็นับว่าเป็นส่วนมาก ถ้ารัฐบาลจะแบ่งผลประโยชน์ของฉันที่ได้มาจากทรัพย์สมบัติทั้งหมดนั้นบ้าง ฉันมีความยินดีเต็มใจที่จะเฉลี่ยให้เป็นการอุดหนุนชาติและบ้านเมืองอย่างคนสามัญด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้เจ้าพระยายมราชเก็บภาษีอากรในที่ดินและโรงร้านซึ่งนับว่าเป็นสมบัติส่วนตัวของฉันเองอย่างเช่นที่ได้เคยเก็บมาจากคนอื่นๆทั่วไปนั้นจากข้อความดังกล่าวนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าการเสียภาษีของรัชกาลที่ 6 เหมือนบุคคลทั่วๆไปเนี่ยนะครับคือความเสมอภาคซึ่งเนี่ยเป็นหลักการสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับในระบอบประชาธิปไตยอย่างตำรากฎหมายปกครองของปรีดีพนมยงค์เนี่ยก็มีการสดุดีพระเกียรติคุณของรัชกาลที่ 6 เอาไว้ว่าควรระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 6 ปกติแล้วนะครับชนชั้นปกครองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์หรือขุนนางชาติไหนก็แล้วแต่ในโลกนะครับมักจะมีอภิสิทธิ์ในทางภาษีอยู่เสมออย่างเช่นประเทศอังกฤษก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับกษัตริย์ของเขาเนี่ยสามารถเก็บภาษีได้ตามอำเภอใจเลยหรือแม้กระทั่งประเทศฝรั่งเศสนะครับก่อนที่จะมีการปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยก็มีการยกเว้นภาษีให้กับชนชั้นสูงถ้าพูดกันตรงๆเลยนะครับก็คือไม่เคยมีมาก่อนเลยในประวัติศาสตร์โลกว่ามีพระมหากษัตริย์พระองค์ไหนที่เรียกร้องให้รัฐจัดเก็บภาษีพระองค์เองรัชกาลที่ 6 เป็นพระองค์แรกของโลกเลยนะครับ แล้วพอมาในสมัยรัชกาลที่ 7 หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ. 2475 รัฐบาลของพระยามโนปกรณ์นิติธาดาได้ออกกฎหมายภาษีมรดกแล้วสอดไส้พรบว่าด้วยการยกเว้นภาษีอากรอันเกี่ยวกับทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์พุทธศักราช 2477 ซึ่งนี่แหละครับเป็นกฎหมายที่เปิดทางไปสู่การเข้ายึดพระราชทรัพย์ของพระมหากษัตริย์ซึ่งพรบฉบับนี้นะครับได้วางข้อยกเว้นเอาไว้ให้ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ไม่ต้องถูกจัดเก็บภาษีอากรเหมือนกับว่านี่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินซึ่งกฎหมายฉบับนี้นะครับเท่ากับว่าล้มล้างพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 6 เลยนะครับที่พยายามจะเสียภาษีตามกฎหมายเช่นเดียวกับบุคคลทั่วไปทีนี้พอมาในสมัยของรัชกาลที่ 9 นะครับการยกเว้นภาษีของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ก็เกิดปัญหาขึ้นในแง่กฎหมายเพราะว่าสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยได้ให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเช่าที่ดินในเขตทุ่งครุเอามาตั้งสถานศึกษา แล้วก็ให้กรุงเทพมหานครเช่าที่ดินแปลงติดๆกันเอามาก่อสร้างเป็นสวนสาธารณะสวนธนบุรีรมย์ทีนี้ก็เลยเป็นประเด็นเลยสิครับว่าสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยจะต้องได้รับยกเว้นภาษีที่ดินแล้วก็โรงเรือนหรือเปล่าเพราะว่ามีรายได้เกิดขึ้นทางกทมก็ทำหนังสือไปถึงคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับขอความเห็นซึ่งทางคณะกรรมการเนี่ยก็มีความคิดเห็นในชั้นแรกนะครับว่าสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีทีนี้มันก็เลยกลายเป็นความลักลั่นทางกฎหมายนะครับเพราะว่าผู้เช่าเนี่ยเขาเสียค่าเช่าสำนักงานทรัพย์สินได้รับค่าตอบแทนก็ต้องเสียภาษีที่ดินแล้วก็ภาษีโรงเรือนแต่พรบจัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์กำหนดข้อยกเว้นให้ไม่ต้องเสียภาษีอากรสรุปว่าสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จึงไม่ต้องเสียภาษีเรียกได้ว่างงกันไปข้างหนึ่งครับว่ายังไงกันแน่แต่ที่แน่ๆก็คืออ่ะไม่ต้องเสียภาษีก็แล้วกัน จนกระทั่งมาถึงรัฐธรรมนูญปี 60 นะครับสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยเขาก็มีการพิจารณาร่างกฎหมายจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ฉบับใหม่แล้วก็แก้ไขไม่ให้มีการยกเว้นภาษีกับพระมหากษัตริย์เป็นกรณีพิเศษเพราะฉะนั้นตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ปี 2561 นะครับมาตรา 9 ก็เลยบัญญัติเอาไว้ว่าทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ต้องเสียภาษีอากรขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ต้องเสียภาษีอากรแล้วข้อยกเว้นการลดหย่อนภาษีในทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ต้องเป็นไปตามกฎหมายกำหนดเหมือนบุคคลทั่วไปโดยไม่มีข้อยกเว้นพิเศษต่อพระมหากษัตริย์อีกต่อไปซึ่งหลักกฎหมายพรบจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ปี 2561 เนี่ยนะครับเกิดขึ้นมาจากพระราชดำริของในหลวงที่ทรงต้องการแก้ไขปัญหาข้อกฎหมายที่ลักลั่นของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์แล้วที่สำคัญนะครับนี่คือการสืบสานต่อยอดพระราชปณิธานของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ที่ทรงต้องการเสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยความเสมอภาคเท่าเทียมกับประชาชนทั่วไป จริงๆแล้วนะครับเรื่องการเสียภาษีเนี่ยก็มีแนวทางมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 9 แล้วนะครับพระองค์ก็ทรงมีพระราชดำริที่จะให้มีการเสียภาษีเงินได้เหมือนกันก็เลยมีการให้ถือครองทรัพย์สินผ่านการจดทะเบียนบริษัทพอเป็นบริษัทก็มีฐานะเป็นนิติบุคคลต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลตามกฎหมายแล้วก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยจะมีการจัดเก็บอัตราภาษีที่สูงกว่าภาษีเงินได้นิติบุคคลพอมีการเปลี่ยนแปลงการถือครองพระราชทรัพย์มาไว้ในพระปรมาภิไธยก็จะต้องเสียภาษีแบบบุคคลธรรมดาซึ่งจะสูงขึ้น ทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนให้กับคนที่พยายามตั้งแง่บิดเบือนกล่าวหาในหลวงว่าการจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์คือการนำทรัพย์สินของแผ่นดินมาเป็นของพระองค์เองเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่จริง
กระบวนการวิเคราะห์เราคงเห็นข้อมูลเหล่านี้ชัดเจนนะครับว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยได้มีการ เสีย ภาษีมาตั้งแต่อดีตตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่ 6 เป็นต้นมาตราบจนถึงปัจจุบัน นะครับเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์พระมหากษัตริย์ก็เสียภาษีทุกปีนะครับไม่ว่าธนาคารไทยพาณิชย์นะไม่ว่าจะเป็น SCG หรือองค์กรอื่นๆนะซึ่งก่อนหน้านี้เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซึ่งคณะราษฎรได้ทำการยึดไว้แล้วไปอยู่ภายใต้ นะครับสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารจัดการแล้วก็เอาไปลงทุนต่างๆนะครับพอไปลงทุนเรียบร้อยทรัพย์สินส่วนนี้ก็ไม่ได้ปันผลให้สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับคือไม่ได้ปันผลให้ราชวงศ์จักรีต่อมานะครับรัฐบาลก็มีการเปลี่ยนแปลงให้เป็นทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์เหมือนเดิมนะครับพอเป็นทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์เหมือนเดิมก็ยังคงมีการจ่ายภาษีก่อนหน้านั้นในสมัยรัชกาลที่8รัชกาลที่9รัชกาลที่9นะฮะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนี่ท่านก็เอาหลักฐานมาแสดงว่าท่านก็เสียภาษีปกติเหมือนคนธรรมดานะครับอะไรที่ทำรายได้มีผลประโยชน์ขึ้นมาก็ให้เสียภาษีแต่อะไรที่ทำประโยชน์เพื่อประชาชนก็คือเพื่อประชาชนจริงๆนะครับผ่านโครงการทั้งทางตรงทางอ้อมของรัฐและดำเนินการในทรัพย์สินส่วนพระองค์นะครับสิ่งของข้าวของที่เข้ามาทำการบริจาค นะครับพระองค์ก็นำไปช่วยเหลือประชาชนทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับข่าวลือข่าวปลอมนะครับที่ดูหมิ่นเหยียดหยามใส่ร้ายเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ตอนนี้ก็คงกระจ่างมากขึ้นทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ย มีทั้งเพจทั้งข้อมูลต่างๆเนี่ยนำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องความจริงจริงๆแล้วเรื่องนี้ผมเคยเอาอธิบายเอาภาพเอาคลิปมาให้ดูแล้วว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับทรงนะมีการเสียภาษีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน การอธิบายคราวนี้การเห็นหลักฐานคราวนี้คงชัดเจนมากขึ้น ว่าการเสียภาษีของพระมหากษัตริย์นั้นไม่ใช่เรื่องพูดลอยๆนะครับเป็นการกล่าวหาแต่คราวนี้มีหลักฐานยกตัวอย่างเช่นธนาคารไทยพาณิชย์ยกตัวอย่างเช่น SCG ปูนซีเมนต์ไทยเป็นต้นก็เสียภาษีตามปกตินะครับไม่ได้มีการเสียภาษีในกรณีพิเศษแต่อย่างใด นะครับผมต้องเรียนหุ้นส่วนนะฮะทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลที่เกิดขึ้นบนสื่อออนไลน์โดยเฉพาะ YouTube และ Facebook นะครับสิ่งเหล่านี้เรียกว่าข่าวปลอมนะครับการเอาชนะข่าวปลอมก็คือต้องนำข่าวจริงมานำเสนอหลักที่สำคัญในการนำเสนอคือพึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราญชีวี ชาติเรามีเสรีมานาน แต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทย อย่าให้มันราวี อย่าให้มีปวงภัย อธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลาน อกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน
สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานาน แต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทย อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการ หากใครหมายร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรัง เหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานาน แต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทย อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน
ทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน